ไม่ยอม โอเคผมสวัสดีผู้ชมท่านครับอยู่เกม Far Cry ฮะ มันไม่จบง่ายๆครับ กับการที่ผมต้องมาเจอกับการที่มันต้อง เดี๋ยวก่อนระวังด้วยฮะ มีพวกสัตว์ประหลาดอยู่นี่อยู่ ยังไง ต่อจาก part ที่แล้วเลยครับที่ว่าโอ้โห โอ้โห เสียงเกมดังไปเสียงเกมดังไป ดังไปดังไป อ่ะ แม่งดังชิบหาย <laughs> โอ้ย ใครยิงกูวะ โอ้ยระวัง มันก็ยังดังอยู่ดีแฮะ มันดังแล้วมันกลบเสียงผมไง อ่ะลดไปอีกยาวไปเลย ข้างหลังก็ยิงผมข้างหลังก็ยิงผมข้างหน้าก็มีอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ก็ไปละรีบไปดีกว่าฮะ โอเค มีคน เออเอ้ยยิงไม่ได้เอาไงวิชาหมด เอ้ย โอ้ยโอ้ยมี missile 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 มิก missile มิก missile มิก ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันก็เอา snipe สอยละไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ part ที่แล้วไม่ part ที่แล้วผมก็แยกเป็น3 part เลยอะ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆอะ ถอยก่อนถอยก่อน ผมก็อยากรู้เหมือนกันมี missile คนไหนมายิงวะ อ๋อบนนู่นเหรอ บนนู่นเลยเหรอ ดูดิ บนนู่นเลยฮะ แต่รู้สึกว่า ไม่มีทางขึ้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับก่อน กลับที่เดิมก่อน เอ้ยระวังระวังระวัง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยมันยิงมันยิงมันยิง เออล่วง มันมีอีกมีอีก ผมเชื่อว่ามันมีผมเชื่อว่ามันมีอีก ไง ระวัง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 นะจ๊ะ ระวังนะไอ้พวกนี้แม่งปีศาจชัดๆมีอีกตัวมีอีกตัวนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย โดนไงวะ แล้วก็ ถ้าเกิดผมจอดได้ไหมจอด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 รถแม่งจะไหลดิแม่งเอ้ยจอดข้างจอดข้าง รถมันไหลอะ รถมันไหล ไหนวะ ไหน ตรงนั้นมีเครื่องบินเอ้ยมีฮิลอน ถ้าเกิดผมเอาฮิลอน เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง มีเสียงคนเดินมาใกล้ๆเลย อ๋อนั่นปล่อยมันไปก็ได้ โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวไปก่อนครับเราขับไปก่อน ขับไปก่อน ระวังฮะระวัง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  โอ้ย เออ โอ้ยยังไงพี่เชื่อหมด ขวานี่เหมือนจะไปได้แฮะ ผมว่าไปขวาไหมเออลองไปดูลองไปดู ไปไหนวะ ไปไหนไปไหนทางขวาไปไหนอ่ะ เฮ้ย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 หอยหอยก่อนไม่ โอ้ย ผมไม่ยอมครับคุณผู้ชมฮะยังไงผมก็ไม่ยอม อุ้ย โอ้โหตายกูตายนั่นไง ผมว่าหอยให้มันเข้าที่เข้าทางดีกว่า เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่ข้างบนมันมีที่บินนะซึ่งผมก็ใช้ยังไม่เป็นประเด็นตรงเนี้ย เดี๋ยวตั้งรับก่อนตั้งรับก่อน นี่มาละมาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย missile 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 หลบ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  missile หลบไป อือหืออือหือ อือหือหลบหลบ หลบฮะเราต้องหลบเราต้องหลบไม่ได้อยู่ไม่ได้เราต้องหลบ อีกนิดเดียวอย่าโดนอย่าโดนว้าว มีอีกมีอีก ไอ้มีคนมาช่วยเรายิงอะแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ โอเคถือว่าขอบคุณแล้วกัน แล้วก็มันจะมี โอเคโอเค อีกขวามือมีไหม ระวังด้วยฮะระวัง ถ้าเราไปได้มีไหมมีไหม มีไหม มันมีอีกนะ ไงวิชานี้ไงไง มีอีกไหม โอเคไปมาฮะใจเย็น เอากดไกวิชาไม่ได้เอานี่ไง เย็นฮะใจเย็นใจเดี๋ยวเราบอกไม่ยัง ไปมึง โอเค โอเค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  โอเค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 ใจเย็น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 มันเห็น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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใครเห็นกูวะ เฮ้ยไม่ก็ เฮ้ย โอ้โห รถกูพังแน่ ถ้าขนาดนี้ยังพังรถกูเหอะ โอ้เยอะเยอะเยอะอ๋อมีถังน้ำมันนี่เหรอ โอ้ย มันต้องแข่งกับเวลาด้วยฮะ มันต้องแข่งกับเวลาด้วยอะ ไม่ใช่ง่ายๆเว้ยเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องร่อนดิไม่ไหวว่ะถ้าเครื่องร่อนผมขับเป็นนะรับรองได้แน่นอนเดี๋ยวขอกลับก่อน ไปเอาเครื่องร่อนแป๊บมีเครื่องร่อนอยู่ข้างบนนั่นฮะไม่รู้ว่าไปทางไหนได้ทางนี้ขวามือไม่ได้ฮะไม่อาจจะได้ ไงมีเครื่องร่อนข้างบนฮะ อยากใช้เครื่องร่อนว่ะ มีเครื่องร่อนข้างบนอ่ะแป๊บนึงนะ ไม่อยากลงรถด้วยแม่งเดี๋ยวเจอเอเลี่ยน กระโดดใส่อีก มันขึ้นไม่ได้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย อ่ะเริ่มใหม่แล้วกัน แม่งข้างบนข้างล่างก็โดนเหมือนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจะให้กูทำยังไงอะทีนี้ โอ้โหนี่ก็มีโอ้ตาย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 แล้วกู missile โอ้ย โอ้ยติด กลับดิครับกลับก่อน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 หนีดิอยู่ไหมอ่ะหนี เชือกก็มี เอ๊ะ เออเออใจเย็นใจพวกใจเย็นใจเย็นเราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะเว้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โหดูดิเอ๊ะ ปล่อยเขายิงไปฮะ เป้าหมายเราอยู่ฝั่งนู้นเราก็ไปยังไงให้ได้ล่ะ ถ้าใช้เครื่องร่อนอะ ลอยไปน่าจะได้อยู่มั้ง ก่อนอื่นเลยผมจะขึ้นข้างบนนี่ยังไง เพราะว่ามันมี เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอารถไปด้วย ไม่ใช่ง่ายๆอะโอ้โหยากมากเลยอ่ะ เอารถถอยไปก่อน แล้วขับฝ่ามันได้ฮะแต่ว่ามันมีที่กั้นไงแล้วผมก็โดนบาซูก้าสอยอ่ะ นะฮะ โอเคเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยไม่ไม่ โอ้ยโอ้ยรถไหลอะไรวะเนี่ย โอ้รถไหล ดิฟดิฟดิฟไป <laughs> เอา กูรีบไปไหนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก อืม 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 เอาชนที่เดิมแล้วเอา อะไรวะเนี่ย What the สีผมต้องการคือเครื่องร่อนฮะถ้าผมร่อนได้ผมจะลอยไปได้สบายเลย ก็คือผมจะกลับไปก่อนแล้วถ้าเกิดเจอรถข้างหน้าผมจะลงรถอะแล้วก็ใช้สไน โอ้ยเลย แรงเกินแรงเกิน ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวแม่งตก กึกกึกกึก โอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้จอดจอดจอด จอดลงนะ โอเค ผมว่าขึ้นได้อยู่แต่ว่า ลูกซองลูกซองไงมัน ฝั่งนู้นเขายิงกัน เฮ้ยอะไรวะ อือหือ ยัง ไม่กูยังไม่เห็นมันเนี่ย เฮ้ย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 อุ้ย ไหนวะ โอ้โอ ยังไม่ตายชิบหายแล้วโอ้ยกู เฮ้ยหนึ่งนัดหนึ่งนัดโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ shit จะเอาเครื่องรอดเว้ยกูไม่ยอมไม่ยอมผมเห็นนะผมรู้ละอย่างไรผมก็รู้มันอยู่ตรงไหน ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม จะเอาเครื่องรอดเว้ย ถ้าเกิดผมรอดก็ไม่ไปไม่รอดนี่ชิบหายเลยนะ ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นก็ดูอีกก็ไม่ จะโดนอะไร วิ่งไปที่ต้นไม้ตรงนี้มันเห็นผมอะมันเห็นผมอะ เตียงกันโรบัน เฮ้ย เอาคืนดีวะ เออ เอาคืนเอาคืน ตายยังเนี่ย ตายยังวะ เอ้ยใครวะเนี่ย จะไงหรอ โอ้ ไม่เห็นไม่เห็น จะเอ๋ โอเค โอเคไป โอ้ ไปขโมยก่อน เผื่อมีอะไรดีๆ เราอาจจะซุ่มยิงก็ได้ฮะ ไอ้เนี้ยแม่งเอ้ย บาซูก้าสอยกู ผมอยู่หลบอยู่นี่ฮะ มันเห็นผมไอ้ตรงเนี้ย โอเคฮะเดี๋ยวขอส่องก่อน ไม่เห็นหรือว่าไม่โหลดไม่รู้ เฮ้ยเครื่องร่อน เครื่องร่อนไม่อยู่ฝั่งนี้เราต้องขับโอ้โหต้องไปฝั่งโน้นอีก ยาวไปฮะ ข้ามไปได้เปล่าวะเนี่ยเครื่องร่อนอยู่บนนั่นแหละฮะ ถ้ามี save ให้ถือว่าจะขอบคุณอย่างยิ่งเลย ถ้ามัน save ให้ผมนะ ระวังด้วยนะ ระวังระวังระวัง มันจะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ นี่คือลูกซองรอเลยอย่างเงี้ย เอ๊ะมีเครื่องร่อนก็สองอันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอตัวอันตรายอยู่นู่นฮะ ระวังระวัง ระวังระวังระวังเปลี่ยนปืน ปืนดิ เฮ้ยตรงนี้เหมาะว่ะ นี่ไงตรงที่มันแถวที่มันซุ่มยิงกัน นู่น ไม่รู้สอยได้เปล่าโดนเปล่าไม่รู้ด่วนรู้ โอ้ยมันรู้ตัวมันรู้ตัว กูแถมมาอีก แถมมาอีกเอา ให้อีกนักอ่ะไม่เอ้ยโดนผมไม่รู้อ่ะ แต่รู้ว่ามันตกใจละ ขออนุญาตเก็บยาก่อนฮะ อ๋อสยองกันละ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห อุ้ยกดขึ้น เออเดี๋ยวกูกำลังร่อนอยู่ใช่ไหม กดข้างล่างเพื่อร่อนสูงกดข้างล่างร่อนสูงฮะ หมูไม่เอาหมูมีกว่า เพื่ออะไร นี่เราเพื่ออะไร โอ้ยกดอันแรกเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเหวี่ยงได้มันเหวี่ยงได้คุณผู้ชมฮะมันเหวี่ยงได้ เฮ้ยมันเหวี่ยงได้ เฮ้ยได้แม่งลอยสบายเลยกู ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เหวี่ยงวิว วิว วิว กูตายไงกูตายแง่ๆ ตายแง่ๆเลยครับ ผมอยากจะถามว่า เราเอาเครื่องร่อนมาทำไม รอดอีกได้ไหม ไม่แม่งเสือกรอดอีกได้ด้วยนะ จบไหม ไม่ต้อง มัน โอ้ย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  โอ้ปืนกลปืนกล เอาวะเอาวะมาวะ มาวะงานนี้ก้าวมาเว้ย แป๊บนึงรีกระสุนมาเผื่อได้ใช้ฮะ อย่างน้อยก็เป็นการโจมตีระยะวงกว้าง มีสัตว์ประหลาดไหมเนี่ย มีหนึ่งคนฮะ เฮ้ยเปลี่ยนปืน หนึ่งคนอยู่อย่างนี้อ๋อตกข้างล่างเหรออ๋อมันน่าจะตกข้างล่าง โอเคไม่ต้องสนใจไปดีกว่าเฮ้ยได้ ตกข้างล่างก็อยู่แถวนี้วะ โอ้ยอยู่อย่างนี้เปล่าเนี่ย เกม save แล้วคุณผู้ชมฮะ โอ้ผมครับ เฮ้ยผมทำได้ว่ะคุณผู้ชมว่ะ โอ้โหอ๋อมันร่วงเหรอ แม่งบาซูก้านี่ว่ะเก็บกระสุนมาแป๊บ ดียังไงผมเอาบาซูก้ามาใช้นะฮะ โอ้โหกว่าจะรอดไม่มีอะไรเลยลงดีกว่า ลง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 สิลงลงลง เย่เย่ เอ๊ะไอ้นั่นมีกล้อง เอ้าไม่ใช่เหรอ ไม่พังแฮะ ไม่น่าจะใช่ เปลืองสไนชิบหาย
This is the main building. Val is somewhere inside. Good luck finding her.
Go, go, go!
โอ้โห โอ้โห
Completely overrun! Screw this noise! I'm out of here!
โอ้โหส่งกองเสริมมาอีก ใส่ระเบิดใส่ระเบิด เออโดนโดนโดน กระเด็นเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนครับโดนโดนโดนมีตัวอีกตัวยังไง โอ้ยโอ้ย อย่างหลอนหน้ามึงอ่ะ อืม อ๋อล้มแล้วฮะ ระวังนะระวังนะ อุ้ยของครับของครับ ของครับของครับโอ้ชื่อเกาะ อ๋อ เจอซอมบี้เจอตัวอะไรไม่เจอทหารถือโล่อีก ที่พวกมึงเป็น หน่วยงานรัฐป่ะเนี่ยฮะ มันโอ้ยปืนลั่น น่าจะเป็นแค่สปอตไลท์มั้งไม่ใช่กล้องวงจรปิด น่าจะใช่ฮะ โอเค อะไรอ่ะโอ้ ยา เก็บให้หมดเก็บให้หมดเรือโอ้เยี่ยมไปเลย ยอดฮะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผมทำได้ฮะผมทำได้ ไปที่จุดเลยนะไปที่จุดเลย เช็คอาวุธให้พร้อมฮะ อ๋อเอางี้เข้าไม่ได้ โอเค โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเข้ามาในนี่อีกเหรอ โอ้ตายตายแน่ตายแน่ อืม อืมอืมบีขี้เกียจ โอ้เจ็บคอ เอาละครับ
Val should be somewhere in this complex.
Yeah, but there's not much left of this place.
Then you don't have a lot to search, do you? That complex is where they stored a bunch of old test subjects. If one of those things finds Val before you do, she's dead.
Right, I'm moving.
โอเคท่านผู้ชมฮะ เจอสัตว์ประหลาดอีกแน่นอนฮะไม่ต้องห่วง อ้าวประตูเข้ามาแล้วออกไม่ได้แล้ว เอสไม่ให้กูออกแล้วเนี่ย อ่าฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวยังไงก็สำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงนี้ก่อนผมไหม เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าผมไหมขอบคุณท่านผู้ชมผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับรับชม